กับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับพี่หมูบอกสกินอีกแล้วนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะครับพี่หมูมากับเกมใหม่นะครับผมที่เพิ่งเปิดตัวเร็วๆนี้เลยนะครับผมอย่าง Bullet Angel นั่นเองนะครับผม ต้องบอกได้เลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเขาเป็นผู้พัฒนานะครับผมเขาเรียกว่าเป็นเหมือนทีมงานเดียวกันนะครับกับตัวเกม Xshot นะครับผมที่เราเคยเล่นกันบน พี ซี นั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเกมในตำนานนะครับผมที่พูดไปแล้วเนี่ยสาวกเด็กๆในร้านเกมเมื่อก่อนต้องรู้จักอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับเกม xshot นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเขาได้กลับมาเปิดอีกครั้งนะครับผมในรูปแบบของเกมมือถือครับทุกคนซึ่งโหมดเนี่ยเหมือนกันหมดเลยกับเกมในคอมที่เราเคยเล่นกันนะครับรวมถึงโหมดหลายๆโหมดที่เรารู้จักกันดีอย่าง Ghost Mode นะครับผมวางบอมนะครับรวมถึง team deathmatch ด้วยรวมถึงโหมดนี้เลยเอกลักษณ์ของเขาคือโหมดมัมมี่นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่หมูจะเล่นด้วยนะครับรับรองว่าทุกคนเนี่ยจะต้องคิดถึงนะครับบรรยากาศเดิมๆที่เราเคยเล่นกันในร้านเกมแน่นอนฮะป่าทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อกันในเกมดีกว่าครับพูดมากมาเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าเกมให้ดูดีกว่าว่าจะมีอะไรนะครับผมให้เราได้เล่นบ้างนะครับผมภายในเกมนะครับไปลุยกันเลย มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับภายในเกม Bullet Angel นะครับจะมีอะไรที่แบบว่าโดดเด่นมากนะครับอันดับแรกเลยสิ่งที่ผมชอบมากๆนะครับนี่เลยฮะ รูปโปรไฟล์สวยผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ถูกใจมากๆนะครับผมนี่ทุกคนดูเราสามารถอัพเขาเรียกว่ารูปโปรไฟล์ของเราเองได้นะครับนี่สามารถเลือกตรงนี้เลยแล้วก็กดอัพโหลดได้นะครับผมรวมถึงสามารถหาสามรูปที่แบบว่าโดดเด่นของตัวเราเนี่ยอัพลงได้ด้วยนะครับเผื่อแบบว่าสาวๆมาส่องไงนี่ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ผมอัพไปเรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึงเด็ดสุดกว่านั้นเราสามารถเช็คได้ด้วยนะครับว่ามีใครเนี่ยมาส่องโปรไฟล์เราล่าสุดบ้างครับทุกคนนี่คนแรกเนี่ยเป็นน้องบอสนะครับนี่คนแรกเป็นน้องบอสนะครับที่เราจะเล่นด้วยในวันนี้นะครับรวมถึง มีสาวมาส่องด้วย อืมไม่ธรรมดาจริงนะครับพี่หมูรักไก่จริงแล้วเราเนี่ยนี่มีสาวมาส่องด้วยเอาเรื่องนี่ไหมเราก็สามารถดูได้นะครับเนี่ย นี่ประมาณนี้นะครับผมทางด้านของโปรไฟล์นั่นเองบอกเลยว่าชอบมากๆนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เขาเรียกว่าเป็นเหมือน main หลักเลยดีกว่านะครับผมก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือเป็นตัวนี่เลยครับผม เอ พี นะครับหรือว่าตัว Striker Pass นั่นเองนะครับผมตัวนี้เนี่ยเขาจะมีชื่อเรียกว่าเป็น Angel Pass นะครับผมอ่ะก็อารมณ์แบบว่าเป็นสิทธิ์ขั้นสูงนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาปลดล็อกกันก่อนนะครับผมสำหรับตัว Elite Pass เนี่ยจะมีทั้งหมดสองแบบนะครับมี Elite Pass ธรรมดากับตัว Elite Pass Pro นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะปลดล็อกไปที่ Pro นะครับอ่าใช้ไปปึ๊บ แล้วก็เลือกรับรางวัลได้เลยนะครับนี่ โอเคสำหรับการปลดล็อกนะครับต้องบอกเลยว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยมีงบนะครับผมแนะนำให้ใช้นะครับผมสำหรับตัว Angel Pass นะครับซึ่งตัว Angel Pass เนี่ยจะได้รับของนะครับผมในแต่ละเขาเรียกว่าขั้นนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลือกรับให้ดูก่อนอ่า ซึ่งข้างบนเนี่ยจะเป็นฟรีนะครับผมจะคือสามารถรับได้ฟรีนั่นเองส่วนข้างล่างเนี่ยก็ตามชื่อนะครับผมเป็นตัว Edit Pass นั่นเองจะมีตั้งแต่ปืนนะครับผมอ่านี่ยกตัวอย่างตัวนี้เลย เอ็ม โฟร์ นะครับผม Angel นั่นเองนะฮะแล้วก็ขั้นสุดท้ายเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าในระหว่างที่เราจะไปถึงขั้นสุดท้ายได้เนี่ยระหว่างทางเนี่ยของฟรีเยอะมากๆนะครับผมรวมถึงของรางวัลใหญ่นะครับผมจะเป็นชุดเทวทูตนะครับผมยุคใหม่นั่นเองเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าสวยมากๆครับไอ้ไปดีไปไกลไปไกล มาทุกคนกิจกรรมต่อไปนะครับผมนั่นก็คือตัวนี้เลยฮะ Creator Project นั่นเองนะครับผมนี่จะอยู่ตรงกลางๆนะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าจะเป็นเหมือนการทำ quest นะครับเพื่อเก็บโทเค็นนั่นเองนะครับส่วนโทเค็นนี่ก็สามารถเก็บได้ฝั่งซ้ายมือนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่น map ซอมบี้ เอ ไอ นะครับผมแล้วก็มีหลายโหมดให้เราสามารถเก็บโทเค็นในแต่ละกิจกรรมเพื่อไปแลกของรางวัลนั่นเองนะครับผมอ่ะยกตัวอย่างเหมือนอันนี้นะครับผมจะเป็นตัว Creator Coin นะครับผมนี่จะเป็นเหรียญสีเงินเงินนะครับสามารถไปเล่นได้นะครับผมนี่จะมีเขาเรียกว่าเหมือนเป็นโหมดบอกพร้อมกับระยะเวลาของกิจกรรมด้วยนะครับผมหลังจากที่เราเก็บ coin มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรานะครับผมนำมาสุ่มนะครับผมสำหรับกิจกรรมตัว Creator นั่นเองนะครับผมตัว Creator Lucky Draw นะครับนี่แล้วก็ใช้สุ่มไปเลยแต่ว่าอันนี้ของพี่หมูเนี่ยยังไม่ได้ไปเก็บภารกิจมานะครับก็สามารถไปนำมาแลกได้นะครับผมต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยไม่เติมก็เก่งได้นะครับเพราะว่ากิจกรรมเขามีให้เล่นเยอะมากๆนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมของฟรียังไม่หมดแค่นั้นนะครับถ้าทุกคนเนี่ยเก็บเลเวลตัวละครนะครับสามารถมารับของรางวัลได้อีกด้วยนะครับโดยการเข้ามาที่ตรงนี้เลยนี่มันจะมีของรางวัลในแต่ละเขาเรียกว่าเลเวลนั่นเองนะครับผมซึ่งของพี่เนี่ยตอนนี้เลเวลยี่สิบสองแล้วนะครับผมสามารถกดรับรางวัลได้นะครับพร้อมกับมีตั๋วด้วยนะครับอาจจะมีตั๋วภารกิจต่างๆให้ด้วยแล้วก็ของรางวัลรายวันก็มีให้รับเหมือนกันนะครับผมนี่แจกเงินในเกมโอ้โหของรางวัลเยอะแยะมากมายนะครับบอกได้เลยว่าเกมนี้นี่สุดจริงฮะไม่จำเป็นต้องเติมบอกเลยว่าโหดเหมือนกันแต่ว่าเติมก็เท่กว่าเพราะว่าอะไรรู้ว่าทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์ร้านค้าฮะ นี่แล้วเรามาดูร้านค้าทุกคนจะมีตั้งแต่นะครับผมอาวุธให้เราเลือกนะฮะแบบเยอะจัดๆไม่ว่าจะเป็นแบบเจ็ดวันสามสิบวันแล้วก็แบบถาวรนะครับเกมนี้เนี่ยข้อดีของเขาเนี่ยสำหรับตัวปืนนะครับจะเป็นประมาณนี้ถ้าสมมติว่าเรากดซื้อเนี่ยจะมีเจ็ดวันสามสิบวันแล้วถาวรนะครับเจ็ดวันเนี่ยอาจจะซื้อมาลองเล่นก่อนถ้าเกิดว่าชอบหรือถูกใจเนี่ยก็ซื้อถาวรไปเลยอ่าดีไหมดีกว่าการที่แบบว่าเราซื้อถาวรแล้วแบบเฮ้ยปืนนี้มันดีหรือเปล่าอาจจะไม่ชอบในคราวหลังกลายเป็นว่าเราซื้อเจ็ดวันมาลองเล่นก่อนก็ได้ถูกไหมถือว่าเป็นข้อดีมากๆนะครับผมสำหรับเกม Bullet Angel นะครับเดี๋ยวพี่จะขอแต่งตัวก่อนพี่เนี่ยไป survey มาแล้วครับนี่ชุดนี้บอกได้เลยว่าชอบมากๆนะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็เลยกะว่าเฮ้ยเดี๋ยวลองซื้อเป็นวิทยาทานอ่ะเจ็ดวันไปก่อนแล้วกันนี่อารมณ์แบบว่าเอามาลองก่อนสำหรับตัวอาวุธนะครับทุกคนพิเศษแบบมากๆเลยผมอ่ะเพิ่งเคยเห็นเกมนี้เกมแรกนะครับไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยเคยเห็นหรือเปล่ามันจะเป็นการเขาเรียกว่าเหมือนกับดูก่อนว่าปืนนี้เนี่ยพออยู่ในเกมแล้วมันรูปร่างเป็นแบบไหนนะครับเราสามารถกดไปที่ข้างล่างนะครับผมที่มันจะเป็นรูป สาม พี นะครับแล้วก็เลือกไปที่อ่า มุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับผมหรือว่าตัวเลขหนึ่งแล้วก็ตัว P นั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้ เราสามารถลองปืนได้นะครับรวมถึงแอนิเมชันต่างๆของปืนนั้นๆนั่นเอง ไงดีปะดีนะผมบอกเลยว่าดีมากเหนือสิ่งอื่นใดครับทุกคนสำหรับเกมแบบนี้เนี่ยพลาดไม่ได้กับวงล้อนะครับผมนี่โอ้โหชื่อก็บอกแล้วว่าวงล้อเพื่อชนะมันจะเกลือได้ยังไงครับทุกคนสำหรับกิจกรรมนี้นี่ครับของรางวัลสำหรับตอนนี้เนี่ยจะเป็นทางด้านของ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นั่นเองนะครับเหมือนเดิมนะครับให้เราเช็คก่อนว่าเฮ้ยอยู่ในเกมแล้วมันจะสวยหรือเปล่านี่ก่อนที่เราจะสุ่มไง เฮ้ยโอเคนะ สวยเหมือนกันนะ ดูดิ ว้าว อืมผมว่าดีมากนะไอการพรีวิวเนี่ยดีมากนะครับเดี๋ยวผมจะขอสุ่มเลยแล้วกัน ได้ไหมเนี่ยโอ้ยยังไม่ได้หรอทุกคนครับสำหรับใครที่หมุนกิจกรรมแล้วยังไม่ได้ปืนนะครับอย่าเพิ่งน้อยใจนี่ทุกคนกดมาที่ข้างล่างหมุนสิบครั้งเนี่ยเพื่อได้รับหนึ่งคริสตัลนั่นเองนะครับผมให้เรากดไปที่ข้างล่างเลยมันจะมีเป็นร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับสำหรับใครที่อาจจะแบบเกลืออะไรเงี้ยก็ไม่ต้องผิดหวังเราสามารถเอาเศษคริสตัลเนี่ยเอามาแลกเป็น skin ปืนได้อีกนะครับอ่าอารมณ์แบบว่าเหมือนเป็นรางวัลปลอบใจแต่บอกได้เลยว่า skin ปืนอย่างเท่ทุกคนดูดิทุกคนดูนี่คือของแลกจริงเหรอเนี่ย เฮ้ยมาครับต่อ ปั๊บเฮ้ย congratulation ทุกคนได้มาแล้วสำหรับ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะโอ้โหต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยบวก damage สามสิบนะครับอัตราการยิงหกสิบห้านะครับสวยจัดจัดแอะเฮ้ย มีแคปรูปไปขิงเพื่อนได้อีกฮะเอาเรื่องจัดจัดไปมาทุกคนเดี๋ยวเราไปติดตั้งปืนกันดีกว่านะครับผมให้เข้ามาที่โกดังนะครับซ้ายมือแล้วก็เลือกไปที่อาวุธปืนของเรานะครับผมของเราเนี่ยจะมีทั้งหมดสองอันนะครับจะมีทางด้านของ เอ็ม โฟร์ นะครับผมตัว Elite Part นั่นเองนะครับรวมถึงตัวนี้เลยที่เราเพิ่งไปสุ่มมานะครับผมสำหรับตัววงล้อนั่นเองพิเศษกว่านั้นเนี่ยเราสามารถอัปเกรดได้นะครับผมทางด้านของปืนเนี่ยสามารถปลดล็อกความสามารถของเขาได้นะครับนี่กดไปประมาณนี้เห็นไหมความแม่นยำจะบวกหนึ่งนะครับผมเราสามารถเนี่ยเก็บเพื่อปลดล็อกของปืนเราได้นะครับเพื่อเพิ่มความสามารถนั่นเองบอกเลยว่าสุดจัด เดี๋ยวผมจะใส่เป็นตัวอันนี้ละกันอ่า เขาเรียกว่าไปสุ่มมาก็ต้องเอาไปอวดซะหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราไปต่อกันในเกมดีกว่าครับก็คือโหมดเนี่ยจะมีเหมือนกับเวอร์ชั่นของ พี ซี Xshot เมื่อก่อนเลยนะครับตั้งแต่ Deathmatch นะครับผมแล้วก็เป็นตัวมัมมี่นะครับผมมีมัมมี่ เอ ไอ ด้วยนะครับมี Chicken Run นะครับผมก็คือเป็นปืนไก่นะครับเราไปไล่ยิงเขาแล้วก็เอาปืนไปไล่ยิงไก่อีกทีหนึ่งเฮ้ยมันซับซ้อนจังวะโหมดเนี่ยจะมีประมาณนี้เลยทีม Deathmatch นะครับผมมี Deathmatch มีวางบอมด้วย Ghost Mode นะครับ Ghost Mode วันนี้เล่นแน่นอนเพราะว่าผมชอบโหมดนี้มากๆนะครับสำหรับ Ghost Mode นะฮะด่านก็แบบด่านเดิมเลยคิดถึงสุดๆนะฮะเดี๋ยวเราเริ่ม Ghost Mode ก่อนแล้วกันเวลาที่เราจะชวนเพื่อนเล่นนะครับให้เรามาที่ตัวโหมดเนี่ยแล้วก็เลือกไปที่โหมดที่เราต้องการเล่นนะครับกดไปที่สร้างทีมนะครับ ฟึบนี่แล้วก็สามารถชวนได้นี่เดี๋ยวชวนบอสก่อนฟึบเห็นไหมก็จะมีเพื่อนเข้ามาในตัวล็อบบี้ของเรานะครับผมเอ้ยบอสแต่งตัวเท่วะเหมือนไอ้นี่เลยอะ
<laughs>
โดฟามิโก้เลยว่ะ
ใช่เดี๋ยวเจอกันก็
เฮ้ยโคตรเท่อะไปเดี๋ยวเราลุยกันเลย เฮ้ยหาห้องเร็วเกินโอ้โห
แล้ว คืน
เฮ้ยที่ผมเวลเยอะสุดเลยนะครับผมบอกก่อน
นี่ให้เป็นโค้ดก่อน
Let's do this.
ผมบอกได้เลยครับบ่งบอกถึงความติดเกมสำหรับตัว Ghost Mode นะครับผมพิเศษสุดๆเลยคือจะมีอยู่สองฝั่งนะครับฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นสีแดงนะครับ ผม
Bomb has been planted.
จะสามารถหายตัวได้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าเวลาขณะที่เราเดินเนี่ยมันจะขึ้นเป็นตัวลางๆนะครับอ่านี่นี่เห็นไหมมันจะลางๆถ้าเราหยุดเนี่ยมันจะหายตัวได้เลยแต่ว่าสามารถใช้ได้แค่มีดเท่านั้นนะครับผม เฮ้ยสามารถลุมยิงได้เลยเพื่อนเพื่อนเราเข้าไปแล้วเพื่อนเข้าไปแล้ว โอเคโอเคเพื่อนสวยเราสามารถดักได้นะครับ เฮ้ย สวย
เออไม่ถึงไม่ถึง
สวยครับ เฮ้ยโอ้โห
เรียบร้อย เรียบร้อย
ผมไม่ได้ซื้อมีดมาทุกคนฟันไปดอกเดียวเองอะบอสมันมีบอสมันมีมีดไหนที่ฟันที เดียวตายปะ
Mission success.
มีมัมมี่มั้งแต่จริงๆฟันหัวก็ตายเลยนะ
มีดมัมมี่ใช่ไหม
Okay,
ใช่
move out.
โอเคโอเคโอเค อันนี้เป็น อ๋อเพิ่มความเร็วได้ด้วยครับมี skill เพิ่มความเร็วด้วยนี่ครับข้างล่างนะ
แล้วก็มีกั้นหายใจด้วย
ว้าวมีการหายใจด้วย เราสามารถยืนดักประตูได้นะถ้าสมมติว่าแบบเราช่ำมากๆเฮ้ยตกใจหมดบอส
นี่ไงพี่หมูอยู่นี่ไง ผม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 
เฮ้ยนี่เพื่อนก็หายด้วยเนี่ย โอ้โห
ใช่เพื่อนหายด้วย
มันจะอินไปไหนเนี่ยขนาดเพื่อนยังหายไปเลยอ่ะเฮ้ยเราวางระเบิดได้ใช่ปะหมดเนี้ย
ใช่บอมอยู่กับใครอ่ะ เพื่อน มาก
เฮ้ยเดี๋ยวช่วยเพื่อนเร็วบอสบอสบอส เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้บอส
จ้วง
เข้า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 เออเออเออสวยสวย
จ้วง จ้วงจ้วง
เข้าบอสเข้าเข้าบอสเออสวยหนึ่งคิวเออ
จ้วงจ้วงจ้วงหมดหมด
เออ
Mission success.
หมด
สุดยอดบอสสุดยอดเราแม่ ง
Destroy the target.
อ่ะได้แล้วเรียบร้อยเรียบร้อย
ทีมเวิร์กว่ะ
Let's do this.
อ่ะไป
โคตรเท่ครับชาฮานโคตรเท่ผมบอกแล้วผมก็ชอบโหมดนี้อ่ะผมพูดจริงแบบชอบมากอ่ะ
แล้วถ้าเกิดสมมติได้แบบเพื่อนเราเยอะๆหน่อยสร้างห้องเล่นกับเพื่อนอ่ะห้องเล่นกับเพื่อน
เออนะเฮ้ยบอสบอสเอาแล้วเอาแล้วกลาง เฮ้ยเอาแล้ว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 เออหนึ่งคิว
ว่างเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ไปแล้วครับช่ำแล้วฟอร์มช่ำแล้วตอนนี้
เรา
Bomb has been planted.
เรามาคุยกันแล้วม่วงเฮ้ยเพื่อนเราวางจุดบีพี่หมูต้องไปกันจุดบี
เพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้วบอสเพื่อนไปแล้ว พี่เดินตามอยู่บอสเออเออได้หนึ่งคิว
อีกหนึ่งคิวตัวนึง เดี๋ยวตัวเดียวพี่หมูตัวเดียว
ไอเสื้อขาวบอสเสื้อขาว
ข้างหน้าพี่หมู
เข้าแล้วบอสเข้าแล้วบอสบอสเข้าเลยบอสเข้าเลยบอสบอสเข้าไปแล้ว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 
โอ้เรียบร้อยพี่หมูเอาเลยเอาเลยเอาเลยผมตายแล้วผมตายแล้ว
เออ
เรียบร้อย
Mission success.
สามศูนย์แล้วครับทุกคน
เฮ้ยสามศูนย์เลยเหรอสามศูนย์เลยเหรอ
Okay, move out.
เฮ้ยเราคิดไม่ธรรมดาจริงเลยว่ะ
พี่หมูมี ซี โฟ รอบนี้พี่หมูมี ซี โฟ พี่หมูต้องเป็นตัวตั้ง
มีซีโฟหรอ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว ซี โฟ โอเคโอเคเดี๋ยวพี่วาง กดที่ ซี โฟ ครับทุกคนกดค้างครับ กดค้างนะครับเพื่อวาง ซี โฟ นะ
กดเต้นมันจะหายตัวไปเลยนะพี่หมู
Bomb has been planted.
กดเต้นก็น่าจะหายนะพี่ว่า
ความเลือดเลยเฮ้ยระเบิด
เออรอรอ
ครึ่งหลอดครึ่งหลอด เป็นปั๊มเลือดก่อน
รอมันแก้รอมันแก้รอมันแก้ก่อนรอมันแก้ก่อนเราใช้ ซี โฟ ล่อเหยื่อได้นะครับ
พี่โฟละ เหยื่อเหยื่อมาแล้วเหยื่อมาแล้วเหยื่อเหยื่อมาแล้วเหยื่อมาแล้วเหยื่อมาแล้วไม่แก้เฮ้ยมันเดินติดอะไรอ่ะอะไรอ่ะนี่เรียบร้อย
แก้ไหมแก้ไหม ไอ้สติคุยละเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ
เรียบร้อยเรียบร้อยไป้
ย
เรียบร้อยเรียบร้อยไป
เอาวันเอาวันเอาวันเอ้
เรียบร้อยเรียบร้อย
ยวู้ฮู้วุ้ยวุ้ย
มามามาไม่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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราใช้ซีโฟล่อครับ
ตายไม่รู้ตัว
เออเรายอมตายกับระเบิดนี่แหละ
นี่ไง ชนะเย
Mission success.
้
Destroy the target.
คิดถึงอ่ะผมบอกเลยนะว่า
อ้าวผมได้ผมได้สี่
Go, go, go!
ใครที่แบบอยู่ในยุคผมในตอนนั้นนะสมัยแบบ Xshot ใน พี ซี นะคือแบบสนุกมากทุกคนแล้วพอมาเป็นเวอร์ชันมือถืออย่าง Bullet Angel เนี่ยครับมันได้มันได้ feel นั้นจริงๆเว้ยทุกคนคือแบบสนุกมากฮะ
อุ้ย
พี่ดักพี่พี่ดักทางเข้า
พี่หมูเหลือเราสองคนพี่หมู
ได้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  เอ้ยเอ้ยตัดตัดหนึ่งตัดหนึ่งตัดหนึ่ง
ตัดหนึ่งตัดหนึ่งพี่หมูระวังนะ
ได้อยู่ครับได้อยู่
เฝ้าอยู่เฝ้าอยู่เฝ้าอยู่ สองตัวมาแล้วสองตัวมาแล้วสองตัวมาแล้ว
ย่อมหลังพี่อ้อมหลังพี่อ้อมหลัง พี่อ้อมแล้วพี่อ้อมพี่อ้อมแล้ว มันแก้แล้วมันแก้เออสวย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 
ล่วงเรียบร้อยล่วงแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย
วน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  เฮ้ยยังไงครับยังไงครับ
ห้าศูนย์ไปห้าศูนย์ไปห้าศูนย์ไปเรียบร้อย
เออ
Mission success.
ห้าศูนย์ครับทุกคนชนะแบบใสๆฮะ
เนี่ย
เก่งเหมือนกันนะครับเนี่ย
คนคนที่ใช้เวลาเยอะนะแบบเล่น
Yes สวยสวย
หมดนึงไม่ได้นานแต่ว่าเราเก่งไงเราอาจจะเก่ง
แหมแล้วก็กดอย่างนี้ ว้าวอุ้ย อี เอ็กซ์ พี ขึ้นเยอะมาก
เร็ว
เป็นไงทุกคน boxskin นะครับเอ็ดนะครับทุกคนฆ่าไปหกตัวต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดา
โอ้โหพี่หมูขึ้น top หนึ่ง
มาเดี๋ยวเราไปโหมดต่อไปดีกว่าครับผมสำหรับมัมมี่มัมมี่กะว่าจะเล่นมัมมี่
มี่มัมมี่ดีกว่ามัมมี่ดีกว่ามัมมี่ดีกว่า
เราสามารถเปลี่ยนห้องได้เลยไหมตรงเนี้ยเฮ้ยนี่ไงเปลี่ยนได้เลย
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เลยครับเปลี่ยนได้เลยพี่ก็ออกห้อง
นี่เราก็กดยืนยันครับทุกคนไป let's go
ดูโด เนี่ยนี่หาห้องเร็วด้วย
อุ้ยแปลว่าคนเล่นเยอะ อ๋อมันเป็นเซิร์ฟเวอร์รวมเลยนี่ใช่ป่ะทุกประเทศเลยนี่
ใช่ครับ
เออว่ะจ้าบจ้าบมามา มาไปไหน
ฮะ
เล่นข้างบนปะเล่นข้างบนไหม
ยังไม่มาใช่ใช่ใช่เล่นเล่นบนเลยพี่พี่หมูอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงพี่อยู่นี่พี่นี่เห็นปะ
อุ้ยนายมามามาพี่หมูมา
มายังมายัง โอ้
มาเร็วมาเร็วใครเป็น
วัด หันหลังเร็ว
เอาดิ โอ้ยโอ้พี่หมู โอ้
เอาว่ามาถึง
ตกใจหมด ก็บอกพี่หมูเร็วพี่หมู
มาถึงก็ได้เป็นมัมมี่เลย
โอ้โหนึกว่าบอกพี่หมูหันมามาเร็วพี่หมูเร็ว หันไปปั๊บเจอเลย
อ่าเกมแรกเนี่ยเขาเรียกเกม
ร้อย เกมบอมเกมบอม
เกม warm เกม warm เว้ยเว้ยหลบหลบหลบลักหลบกด speed กดความเร็ว speed กดความเร็ว speed กดความเร็ว speed ฟันฟันสวยเรียบร้อยได้แล้ว
เนี่ย คนเลยเหลือสามคนเฮ้ยเราเก็บไปไปไหมเนี่ย
อืม ก็ธรรมดาครับแบบ ก็คือแบบถ้าสมมติว่าแบบยุคนั้นมีแบบฟาโรห์อย่างผมก็คงจะแบบว่าเก่งที่สุดแล้วครับ
โอ้โห
ขิงเกินว่ะเฮ้ยไม่ไหวเลยว่ะ
ตบเรียบร้อยตบไปเรียบร้อยเหลือสองคน
เหลืออีกสองคนครับ
ฮีโร่มาแล้ว
อุ้ย
ฮีโร่ตีแรงนะพี่หมูระวังนะ
โอเค
เนี่ยอยู่นี่อยู่นี่
ไอไอเส้นขาวๆนี่คือฮีโร่ใช่ป่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ
เอาเลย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 ตะดังตีเอ้ยเอ้ย
เนี่ยใช่ครับใช่ใช่ครับ อุ้ยแรงแรงแรงอุ้ยแรงแรง
เอ้ยเอ้ย เอ้ยก็มาดิ
หมูเล็งหัวหมูเล็งหัวเล็งหัวเรียบร้อยเล็ง
โอเคครับเล็งหัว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 เอ้ย
เล็งหัวเล็งหัว
อุ้ยทำไมมันตีแรงจังอ่ะ
ตีแรงตีแรงมากฮีโร่จะตีแรงมาก
อุ้ย
โอ้โห
ขนาด ทุกคนผมแตกว่ะ มา
อย่ามาใกล้กันนะ ใกล้กันนะ เอา
ข้างในสุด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  บอสบอสบอสมาดีบอสมาดีบอสมาดี
โอ้ ย
สวยสวย
เฮ้ย
ฮ่าฮ่ามาบอสมาตอนคือเกมนี้บอสเป็นนะครับทุกคนอ่าไปทำอะไรหน้าประตูครับคุณทำอะไรหน้าประตูอ่ะคุณทำอะไร
โอ้ยืนยืนโอ้โหยืนกันคนละมุมเลยอ่ะ
ผมเห็นนะผมเห็นนะ เฮ้ยเห็นนะครับผมเห็นนะครับเดี๋ยวเต้นเต้นรอไหม
เต้นรอมันจะได้บวก damage ครับถ้าเราเต้นรอ
อ๋อจริงเหรออ๋อเต้นเต้นรอแบบบวก damage ด้วย
ไม่ได้ไปบอก
โอเค
เรียบร้อยครึ่งหลอดเลย
อ๋อนี่ไงเพิ่ม damage โอเคสวยสวยสวย
สวัสดีโอ้ยนิดเดียว
เฮ้ยเกือบแล้วบอลมันขึ้นมาเมื่อไหร่วะเนี่ย
หายตัวได้ โอ้ ฟาดตะปบตะปบ ฟาโลผมไม่ทำอะไรเลยฟาโลผมอะ
โอ้ยสวยสวยสวยเอาแล้วครับเกิดแล้วนี่อ๋อเหรอโอเคเฮ้ยใครอะใครอะเฮ้ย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 
โอ้ยกว่าจะเดินถึง ไป เป้
เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วเฮ้ยสวยสวยได้หนึ่งคิวสวยเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไปไปเป้ เป้ เป้เป้เป้
บอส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 โอ้ยอะไรครับเนี่ย
เป้ เป้
โอ้ยมันหายตัวมา
เป้
เดี๋ยวบอสเดี๋ยวอู้ปืนอะไรวะน่ะ
อุ้ยปืนอะไรวะ
อุ้ยปืนอะไรอ่ะอุ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวออกก่อนไม่ไหวออกก่อนไม่ไหวออกก่อน
ตะปบตะปบตะปบหัว ตะปบหัว ตะปบ หัวตาย โอ้เดี๋ยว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 
ปั๊มเลือดก่อนครับทุกคนเด้งเลือดก่อนโอเคเลือดเต็มละไปลุยต่อ
อ้าวเรียบร้อย
อ้าว มัมมี่ชนะว่ะ มัมมี่สามศูนย์แล้วฮะ
โอเคแล้ว
มา
เฮ้ยมันอยู่นี่พี่หมูมันอยู่นี่
เฮ้ยรอบนี้พี่เป็นเลย
อ้าวอ้าว
อ้าวได้หนึ่งได้หนึ่ง
เรียบร้อยเรียบร้อยดิฮะเรียบร้อยผมก็เป็นเรียบร้อย
ได้หนึ่งแล้วสวยดิ
ยังไง
เจอแล้ว
ตะปบไปตะปบตะปบ
เจอแล้วเจอแล้วเจอเจอแล้ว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 เอ้ย
ตะปบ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  ตะปบตะปบเรียบร้อยเจอลุมเออเรียบร้อย
มัมมี่อมตะว่ะ
ไงพี่หมู ตามมาตามมา
ไหนไปไหนดี
เนี่ยข้างหลังเราเลยนี่
เอาดีดีนำนำนำวะนำจะขึ้นมาหรือเปล่าวะ
จ่อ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 ไว้ก่อน
ไว้บอสหลังมา
เฮ้ยหมูพี่หมู
Hero detected.
หมูยิง
เอ้
ยิงพี่หมูยิงเอ้ยรอดรอดรอด
ยเอ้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 ยสวยสวย
รอดเว้ยรอดเว้ยรอดเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
สวยสวยสวยเต้นรอครับเต้นรอเอา damage ก่อน เราสามารถเปลี่ยนเพลงได้นะถ้าไปซื้อบัตรเอา โอเคเต้นเรียบร้อยได้ damage แล้ว
เอ๊ะ แน่อันนั้นฟาโล นั่นตาฟาโลนี่นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ reload ก่อนครับ
มาแล้วมาแล้วพี่หมูมาแล้วพี่หมูมาแล้วมามาโอ้
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วบอสมาแล้วอ้าบอส เอ้ย
พี่หมูมาพี่หมูพี่หมูแล้วนะ
ไม่ไม่กล้าไปอ่ะไม่กล้าไปแบบบอสจริงจังเอ้ย โอ้ไม่กล้าเข้าจริงว่ะไม่บอสไม่อย่าบอสอย่าไปไปกล้าไปกล้าไป
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยอย่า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 ใจเย็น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  โอ้ปวดก่อนเลยเหรอ
เพื่อความแข็งแกร่งเพื่อความแข็งแกร่ง
ตีไม่เข้าตีไม่เข้า ตีไม่เข้าตีตีตีไม่เข้าตีไม่เข้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอสอะไรบอสบอสอย่าบอสบอสค่อยๆคุยกันเขาหนึ่งหนึ่งหรอหนึ่งหนึ่งบ้าล่ะ
เนี่ย อันนั้น
เอ้ย บอสใจเย็นบอสบอสค่อยๆคุยกันแหมคนกันเองเด้
สู้ เฮ้ยข้างล่างจะตายนั่นน่ะ
ใช่ข้างล่างตายบอสข้างล่างจะตายบอสบอสบอสข้างล่างจะตายบอสเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอา
เอ้ยเอ้ย เอ
เอาโอ้
ยเอ้ย สุดยอดเลยบอสสุดยอดเลยนี่ชนะเพราะความเหลี่ยมจริงๆเลยนะครับเนี่ย
กำลังดูตัวข้างล่างอยู่หันมาว่าพี่หมูเข้ามาแล้ว
<laughs> เอาว่ะเฮ้ยบอสตีอันดับสองว่ะรายการว่ะ
ยืนยิงด้วยกันเนี่ยปั๊ม damage อยู่
แหมเกมนี้ถือว่ามันดีนะทุกคนได้ไปห้าคิวฮะมาก็เป็นการเซิร์ฟเซิร์ฟนะครับผมสองโหมดแบบเขาเรียกว่าสุดมันไปเลย เฮ้ยอย่าลืมทุกคนนี่เลยสิ่งที่เราเนี่ยจะได้กันทุกวันอยู่แล้วนะครับผมนั่นก็คือการรับของฟรีนั่นเองนะครับผมเมื่อวานเนี่ยรับตังไปวันนี้รับตัว เอ็ม โฟร์ นะครับผม เอ็ม โฟร์ เงิน เอ็ม โฟร์ ซินอ่า Silver นะครับถาวรไปพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นเสื้อกั๊กนะครับนี่สามารถรับได้แบบทุกวันเลยนะครับผมรวมถึงเงินในเกมด้วยเงินในเกมก็สามารถซื้อ ของได้นะครับนี่มีโข่งได้ด้วยว่ะ แล้วนี่ก็คือทั้งหมดนะครับผมสำหรับเกม Bullet Angel นะครับหรือว่า Xshot เวอร์ชันมือถือนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะดาวน์โหลดเกมนี้นะครับสามารถโหลดได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะครับผมเดี๋ยวพี่หมูจะแปะไว้ที่ description ให้ละกันนะครับผมด้านล่างวิดีโอนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมว่ากิจกรรมภายในเกมเนี่ยมีเยอะมากๆนะครับทุกคนอย่าลืมไปร่วมสนุกกันด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมนะครับผมตัว เอ็ม โฟร์ Creator นะครับรวมถึงตัววงล้อนั่นเองนะครับวงล้อชื่อวงล้อนะครับวงล้อเพื่อชนะอ่าจำได้ละวงล้อเพื่อชนะบอกได้เลยว่าสุ่มเพื่อชนะจริงๆต่อให้เราเกลือเนี่ยก็ยังสามารถเอาตั๋วเนี่ยไปแลกเป็น skin ปืนได้อีกนะครับต้องบอกเลยว่ารองรับทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็นคนที่ดวงดีหรือคนที่ดวงไม่ดีก็สามารถมี skin เทพๆได้เหมือนกันนะครับสำหรับเกม Bullet Angel นั่นเองนะครับอย่าลืมมาเล่นกันเยอะนะครับสำหรับเกมนี้พี่จะรออยู่เดี๋ยวพี่สร้าง clan ด้วยรับรองว่าใครอยากอยู่ clan พี่เนี่ยติดตามที่ Fanpage เอาไว้นะครับผมรับรองสนุกแน่ บ๊ายบาย